สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาครับ วันนี้ ก็พามาอัปเดต นะครับ บ้านน้อยของเรานะครับ เป็นบ้านพัก สร้างไว้ เวลามาหาแม่นะครับตอนนี้ก็อยู่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะครับ ก็ดูบรรยากาศ รอบๆนะครับก็เป็นบรรยากาศทุ่งนาท้องทุ่ง นะครับ มีต้นตาล มีบ่อเลี้ยงปลา3บ่อนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ที่ บ้านๆนะครับ มีปลา ผมมาเก็บเห็ดตรงนี้แหละครับ EP ก่อนๆนะครับ ปลาเห็ดปลานอกระเจียวก็อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยทุ่งนา ก็สร้างไว้ติดบ้านแม่นะครับ บ้านแม่ก็อยู่ฝั่งทางขวานะครับ พื้นที่ใช้สอยก็60กว่าตารางกิโลเมตร ตารางเมตรนะครับ ตารางเมตรนี่ครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู อัปเดตความคืบหน้า ตอนนี้ก็ได้ 4 สัปดาห์นะครับ รวมถึงสัปดาห์ยกเสาเอกนะครับ ถ้าทำจริงๆก็ประมาณ ไม่ได้นับ หัก ช่วงที่ช่างหยุด ก็จะเหลืออยู่ประมาณทำจริงๆก็ประมาณ2 สัปดาห์กว่าๆแบบบ้านนี้เราทำเอง ไปดูตามรูปที่เราชอบนะครับ เป็นทรงโมเดิร์น แล้วก็ทำของเราเอง ต่อเติมอันโน้นอันนี้ ช่างก็เป็นพี่ชายแท้ๆเรานี่แหละครับ เป็นนายช่างดูแล เนี่ยครับ อันนี้เป็นระเบียงด้านหน้า เป็นระเบียงด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ ข้างในเราก็จะวนมาดูข้างนอกตรงโน้นตรงนี้ครับ เป็นประตู ค่าใช้จ่ายมี FC หลายท่านถามนะครับว่า ค่าใช้จ่ายงบประมาณเท่าไหร่ ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่ใช่แบบสำเร็จรูป แล้วก็ช่าง เราไม่ได้คุยกับช่างว่ากำหนดอะไรเท่าไหร่ งบประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าช่างก็เป็นพี่ชายเองเราก็จ้างเขา ให้เขาดูแลทำเองทั้งหมด แบบต่างๆ เราอยากได้อะไรเราก็มาต่อเติมเองนะครับ ตรงนี้ก็เลยกำหนดไม่ได้ว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ แต่ก็พยายามว่าจะไม่ให้เกิน 4-5 แสนนะครับ ตรงนี้ก็ทำไปเรื่อยๆ ตรงนี้เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงครับนี่ครับ เป็นห้องโถง เราอยากได้อะไรตรงไหนเราก็ บอกพี่ปองนะ พี่ปองก็จะเป็นนายช่าง แล้วก็ พี่ชายพี่รักเนียมหอมนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นหน้าต่าง พวกอุปกรณ์ต่างๆเราเลือกเองนะครับเราออกแบบเองเราเลือกเองเรื่องประตูหน้าต่าง เข้าไปดูตามร้านวัสดุดูโกลบอลเฮาส์นะครับ นี่จะเป็นห้องโถงห้องรับแขก ส่วนตรงนี้ จะเป็นประตู เข้าห้องนอนนะประตูห้องนอน อันนี้หน้าต่างครับหน้าต่าง เดี๋ยวไปดูข้างในห้อง ข้างบน หลังคาเราใช้เป็นกระเบื้องรอนคู่นะครับ มีหลายท่านบอกว่าทำไม ทรงโมเดิร์นน่าจะเป็น ซิงค์เป็นอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่ได้เอา เพราะว่าเสียงมันดังเราก็ปรับมาเป็นกระเบื้อง นะครับ ห้องนอนหน้าต่าง3บาน1บาน2บาน3บานหน้าต่างอาจารย์พิมพ์เขาก็สั่งมาอาจารย์พิมพ์เขาชอบเป็นนักออกแบบอยู่แล้ว หน้าต่างสั่งในเน็ตประตูสั่งในเน็ต นะครับอะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดประหยัดเป็นพันสองพันอะไรนั่นหน้าต่างแต่ละบานครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าหน้าต่างจะเป็นแบบไหน หน้าต่างสำเร็จรูปมีเป็นกระจกนะครับหน้าต่างนี่เป็นกระจกเดี๋ยวก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับ พอดีวันนี้ ช่างน่าจะหยุด นะครับ นี่ห้องนอนหลักเราจะนอนห้องนี้ครับ นอนห้องนี้ วางแปลนไว้ก็จะติดแอร์อยู่ช่องนี้ประมาณนี้ หน้าต่างเปิดออกมา ก็จะเป็นบรรยากาศนี่ครับ ต้นมะตูมเห็นไหมมะตูมต้นมะตูมต้นมะขาม มีทุกอย่างมะละกอกล้วยส้มพี่พินเขาปลูกไว้ นี่หน้าต่างอีกบาน ทางนี้ทางโน้นก็จะเป็นบ้านแม่ครับ ห้องนี้เป็นทำเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำเดี๋ยวพาลอดไปดู วัสดุอุปกรณ์ห้องครัวเราก็ไปสั่งไปซื้อมาเองนะครับที่โกลบอลเฮาส์ทุกสิ่งทุกอย่างเราไปจัดซื้อเอง พาพี่ปองพี่พินไปนะครับไปซื้อ ตอนนี้ก็จะทำเป็นครัว สั่งเตามาแล้วสั่งเตาแล้วก็เครื่องดูดมาแล้วนะครับ สั่งมาไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ประตูหลังฝั่งโน้นนะครับก็ประมาณนี้ครับ ประมาณ64ตารางเมตรนะครับพื้นที่ใช้สอย ห้องนี้ก็3x4นะครับห้อง 3x4 อันนี้เป็นหน้าต่างครับนะ หน้าต่างเขาจะมี กรงเหล็กมีมุ้งลวดให้พร้อมเลยนะครับเนี่ยครับนี่ครับเห็นไหมครับยังไม่ได้แกะ สั่งในเน็ตนะครับเขาส่งมาบริษัทขนส่งเข้ามาส่งที่บ้านเลยครับ บรรยากาศ ดีมากครับบ้านแม่ครับตอนนี้เป็นป่าดิบแท้ๆเลยครับป่าธรรมชาติเลยเป็นป่าส่วนบุคคลนะครับพื้นที่ส่วนบุคคล ในด้านข้าง เป็นทรงโมเดิร์นนะครับทรงโมเดิร์นแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ซิงค์นะครับใช้เป็นกระเบื้องลอนคู่ นี้ห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ ก็พา FC มาอัปเดตนะครับสัปดาห์ที่4นะครับของการสร้างบ้าน แต่ถามว่าการทำจริงๆอ่ะ ได้ทำทุกวันไหมก็ประมาณครึ่งๆอ่ะหยุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบ่อ พาลอดมาดู ตัวนี้ก็จะต่อออกมานะครับด้านหลังนะ จุดซักล้างนี่ก็จะต่อออกมาอีก ใช้เสา3ต้นนะต่อออกมาเดี๋ยวรอช่างเขาสั่งเสามา ใช้เสาปูน บ้านเราใช้เสาปูนนะครับการประหยัดก็คืออาจารย์พิมพ์เขา ก็ดูแค่ว่าแบบบ้านมันคงเป็นอย่างนี้ ดูทรงบ้านอ่ะดูตามรูปบ้านแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ประยุกต์ทำเอง นี่ครับห้องน้ำ ห้อง 3x4 นี่ก็จะแบ่งทำเป็นห้องน้ำกับห้องครัวนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นตัวบ้านแม่บ้านของคุณแม่ นะครับเราก็จะ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ห้องนอนเราอยู่ห้องนี้ บ้านหลังเล็กๆครับ เราไม่ได้อยู่ประจำนะครับบ้านหลังนี้เราอยู่ที่บ้าน ประจำเราอยู่ คลองลานอำเภอคลองลานนะครับส่วนหลังนี้ก็อยู่อำเภอคลองขลุงนะครับสร้างไว้เผื่อเวลาเรา กลับมาหาแม่เราก็จะมาเดือน2เดือนมาครั้งหนึ่ง มาเที่ยวหาแม่นะครับก็จะได้มาพัก หรือช่วงเทศกาลนะครับช่วงเทศกาลพี่ๆน้องๆมากันเยอะ นะบ้านแม่ก็เป็นบ้าน2ชั้นนะครับแต่ว่าพี่น้องเยอะ มีลูก9คนพี่น้องเยอะลูกหลานอีกก็ไม่เพียงพอเราก็เลยมาสร้างไว้ ทำไว้2ห้องเผื่อญาติพี่น้องมาพักผ่อนก็จะได้มาพักหลังนี้ได้ครับ นี่เป็นด้านหลังของบ้านนะครับประตูนี่เป็นประตูหลังออกมาโน่นนะครับ นี่ครับก็นำเรียนท่านผู้ชมนำเรียน FC นะครับมีหลายท่านถามว่างบประมาณเท่าไหร่ นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า บ้านเนี่ย เรา ดูรูปบ้านว่าบ้านหลังนี้ดูสวย เราก็เอามาทำเป็นบ้านเราเรามา คิดเองคำนวณเองนะครับว่าเราจะใช้ห้องขนาดไหน นะครับจะใช้อะไรบ้างเราก็ดัดแปลงวัสดุอุปกรณ์ เราก็จัดหาเองนะครับเราก็เอาแบบที่ประหยัดที่สุด อันไหนที่สั่งในเน็ตได้เราก็จะสั่งอย่างเช่นประตูไม้ ประตูไม้สักไม้อะไรเราก็สั่งในเน็ตหน้าต่างเราก็สั่งในเน็ต เราไปเทียบราคาตามร้านวัสดุเนี่ยเราก็ search ดูในเน็ตตามร้านขายมันถูกกว่ากันเยอะมากๆเลยครับเหมือนกันเลยแต่ถูกกว่ากันเป็นพันสองพันเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นหน้าต่างเนี่ยที่เราสั่งมาเนี่ยก็ถูกกว่า ร้านวัสดุใหญ่ๆเยอะเลยแล้วก็ ไม้งานไม้อย่างเป็นประตูอย่างเงี้ยครับบานประตูเนี่ยวงกบ เนี่ยครับที่เราต้องใช้ไม้เนี่ย เราสั่งมาจากทางลำพูนทางจังหวัดลำพูนทางจังหวัดแพร่ครับเขามาส่งถึงบ้านเลยเขาก็ส่งสินค้า เป็นเคอรี่เป็นอะไรพวกนี้ครับมาส่งถึงบ้านเลย นะครับรับประกันด้วยนะครับแต่ก็สินค้าก็ไม่มีปัญหาครับ ได้ของมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างที่เราสั่งในเน็ต ส่วนพวกชักโครกหรือ อุปกรณ์ อันไหนที่เราซื้อตามนี้ได้เราก็ไปซื้อหลักๆเราก็ซื้อใน Global House ครับ อย่างพวกหลังคาพวกเนี้ยทุกอย่างเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยกระเบื้องรอนคู่เราใช้ตัวนี้ครับ เอาแบบถูกสุดเลยราคาถูกสุดใน Global House เลย กระเบื้องปูพื้นครับ กระเบื้องปูพื้นเราใช้ยี่ห้อนี้ครับ กระเบื้องปูพื้นก็เอาเป็นแบบถูกที่สุด ประหยัดงบได้เยอะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ติดหรูติดอะไรเนี่ยเราสร้างพออยู่ นะมันก็ประหยัดได้หลายหมื่นเป็นแสนเลยแหละครับดูแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นฝ้ากระเบื้องแผ่นเรียบ ดูฝ้าเดี๋ยวรอน้องเบิร์ตมาปูให้ เบิร์ตทำอยู่ระยองอยู่ นี่แหละครับ FC ครับก็พา FC มาดู อัปเดตนะครับบ้านของเราก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ นี่เป็นหน้าต่างที่เขาส่งมา บริษัทขนส่งส่งมา เห็นไหม หน้าต่างนี้สั่งมาจาก ศาลายาพุทธมณฑลนครปฐมครับ ส่งถึงช่างกมลโรจน์ตระกูลเนียมหอม อันนี้เป็นประตูไม้ นี่ครับ
กินก่อนมาดู
บานหนึ่งประมาณ 2,500 ครับ
มีโป๊มันถูกแล้ว
อันนี้ส่งมาจากลำพูน จังหวัดลำพูนนะครับอาจารย์พิมพ์เขาสั่งมา อันนี้ก็เป็นสุขภัณฑ์ที่เราซื้อมาเตรียมไว้นะครับ เครื่องสุขภัณฑ์ ต่างๆ
เอาลายธรรมดาเหมือน
นี่เราก็จะมาดูความคืบหน้าทุกๆสัปดาห์ นะครับ ว่าช่างได้ทำไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ควบคุมการทำงานนะครับ ช่างใหญ่ก็คือ พี่ปองพี่กมลโรจน์พี่ชายแท้ๆเรานี่แหละครับ พี่ปองพี่ชายพี่หมาย แล้วก็มีน้องๆช่างมาอีก 2-3 คนมาช่วยกันทำนะครับ ก็เป็นบ้าน ถือว่าบ้านสไตล์ไหนก็เป็นบ้านสไตล์ของเราเอง เราคิดเองทำเอง อยากได้อะไรต่อเติมตรงไหน เราก็ทำแต่เราทำแบบเอาแบบประหยัดที่สุดนะครับ วัสดุอุปกรณ์ เครื่องสุขภัณฑ์เราก็เอาแบบ ใช้งานได้ที่เราชอบ แต่ว่าก็ต้องเป็นแบบที่เราประหยัดนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอให้เฮงๆรวยรวยกันทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ